เรื่องเข้าฝัน ถ้าหากว่าเรารักใครสักคน เราก็คงอยากให้เขาจดจำเราให้ได้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ หรือเรื่องอะไรก็ตาม เช่นเดียวกับบอสที่หลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่รู้จักบอสเลย บอสจึงพยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้เธอรู้จักหรือคุ้นบอสบ้าง จนกระทั่งบอสไปเจอวิธีหนึ่งมา นั่นก็คือการเข้าฝันคนอื่น โดยบอสมองว่าวิธีนี้มันอาจจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นคุ้นหน้าบอส เมื่อบอสเดินผ่านเธอ หรือเจอเธอก็ได้ เมื่อบอสตัดสินใจว่าจะใช้วิธีนี้จริงๆ บอสก็ตัดสินใจหาข้อมูลเพิ่มเติมทันที ซึ่งข้อมูลของวิธีนี้ก็ดูเหมือนจะยาวเหลือเกิน โดยบอสก็นั่งอ่านอย่างละเอียดว่าวิธีการเข้าฝันคนอื่น มีอุปกรณ์ในการทำพิธีดังนี้ 1. ธูป1ดอก 2. ใบพลู1ใบ 3. ชุดขาวทั้งชุดไม่เว้นชุดชั้นในด้วย วิธีการทำพิธี 1. ให้ผู้ทำพิธีใส่ชุดขาวทั้งชุดแล้วจุดธูปปักไว้บนหัวนอน 2. เอาใบพลูมาคาบที่ปาก เอามือทั้งสองข้างประสานไว้ข้างหลัง แล้วท่องชื่อคนที่เราต้องการไปหาเขาในฝันให้ครบ 99 ครั้ง จากนั้นเชื่อกันว่า จิตของผู้ทำพิธีจะสื่อไปถึงจิตของผู้ที่ต้องการไปเข้าฝันได้ และผู้ทำพิธีก็จะไปอยู่ในฝันของคนที่ต้องการ ข้อควรระวังในการทำพิธี 1. ต้องทำพิธีตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป 2. ทำได้เฉพาะคืนวันศุกร์ 3. เวลาจะออกจากฝันให้นึกถึงตัวเราแล้วจะกลับมาสู่สภาพเดิม และต้องกลับมาก่อนถึงรุ่งเช้า 4. หากในความฝันมีคนมาชวนให้ไปที่ที่ไม่เคยไป ห้ามไปเด็ดขาด เพราะอาจไม่ได้กลับมา 5. ไม่ควรทำเกิน2ครั้งใน1อาทิตย์ ถ้าทำเกิน2ครั้ง อายุของผู้ทำจะลดลง 99 วัน พอบอสอ่านจบ บอสก็นึกได้ว่าวันนี้วันศุกร์นี่ บอสจึงรีบไปเตรียมของ เพื่อที่จะลองทำพิธีในคืนนี้ และพอถึงเวลากลางคืน บอสก็ไปอาบน้ำแล้วเก็บตัวในห้องนอน จนกระทั่งใกล้ถึงเวลาเที่ยงคืน บอสก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นนุ่งขาวห่มขาวทันที หลังจากนุ่งขาวห่มขาวเสร็จ บอสก็ทำจิตให้นิ่ง เพื่อที่รอทำพิธี จนถึงเวลาที่เหมาะสม บอสก็ทำพิธีตามที่บอสได้อ่านมาทุกอย่าง โดยช่วงที่ต้องนอนท่องชื่อ บอสก็ท่องชื่อ มิ้น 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 จนครบ 99 ครั้ง และพอครบ 99 ครั้ง บอสก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของบอสมันเบาหวิว และล่องลอยไปที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งที่แห่งนั้นเป็นเหมือนทุ่งดอกไม้ที่มีแต่ความสวยงามของดอกไม้ และฝูงผีเสื้อบินไปมา บอสเองก็ยืนมองความสวยงามของดอกไม้อยู่พักหนึ่ง ก่อนที่สายตา จะเหลือบไปเห็นมิ้นนั่งอยู่ที่ศาลากลางทุ่งดอกไม้ณตอนนั้นบอสดีใจมากที่เห็นมิ้นบอสจึงรีบตรงไปที่ศาลาและพอมิ้นเห็นหน้าบอสเธอก็ทำหน้างงๆราวกับสงสัยว่าบอสเป็นใครด้วยความที่ตอนนั้นบอสก็เข้าใจว่ามันคือความฝันบอสจึงทำตัวแบบไม่รู้จักมิ้นแต่บอสค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยชวนมิ้นพูดไปเรื่อยเปื่อยและด้วยความค่อยเป็นค่อยไปมันจึงทำให้ทั้งคู่สนิทกันรวดเร็วมากแต่พอกำลังเดินคุยกันได้สักพักก็มีเสียงคนเรียกมิ้นมิ้นและสักพักมิ้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาบอสซึ่งพอมิ้นหายไปบอสก็เริ่มคิดได้ว่าหรือว่าใกล้จะเช้าแล้วมิ้นก็เลยกลับไปพอคิดได้แบบนั้นบอสก็พยายามจะนึกถึงตัวเองแต่พอกำลังจะนึกถึงตัวเองก็มีใครไม่รู้มายืนเรียกชื่อบอสอยู่ข้างหลังบอสพอบอสหันกลับไปมองก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสวยมากยืนยิ้มให้บอสอยู่ณตอนนั้นบอสยังคงตกตะลึงในความสวยของเธออยู่ซึ่งเธอก็ยิ้มให้บอสพร้อมกวักมือเรียกบอสให้เดินตามเธอไปและด้วยตอนนั้นบอสยังคงเคลิ้มในความสวยของเธอบอสจึงเดินตามเธอไปเรื่อยๆจนลืมนึกถึงข้อห้ามที่ว่าหากในความฝันมีคนมาชวนให้ไปที่ที่ไม่เคยไปห้ามไปเด็ดขาดเพราะอาจไม่ได้กลับมาและบอสก็เดินตามเธอไปเรื่อยจากที่เดินอยู่ตามทุ่งดอกไม้ณตอนนี้ก็กลายเป็นที่ที่มืดไปแล้วพอหลุดมาในความมืดหญิงสาวคนนั้นก็หายไป และเหลือแค่บอสที่เดินอยู่ในความมืดคนเดียวและอีกพักหนึ่ง บอสก็เห็นผู้คนมากมายซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้กำลังเดินตามกันเป็นทาง เหมือนกับมีเป้าหมายเป็นที่เดียวกันซึ่งบอสก็ไม่รู้ว่าเขากำลังไปไหนแต่พอบอสจะตามไป บอสก็นึกขึ้นได้อีกครั้งว่าตนกำลังทำอะไรอยู่บอสจึงรีบหลับตาลงและพยายามนึกถึงตัวเองทันที จนกระทั่งบอสมาสะดุ้งตื่นตอน 5:30 น.ณตอนนั้นบอสถอนหายใจหนักมากเพราะคิดว่าเกือบจะไม่ได้กลับมาซะแล้วและพอถึงช่วงสายๆของวันนั้นบอสได้ออกไปหาอะไรกินข้างนอกและก็ด้วยความบังเอิญที่ตอนนั้นมิ้นก็ออกไปหาอะไรกินเหมือนกันซึ่งพอมิ้นเห็นหน้าบอสมิ้นก็มองหน้าบอสราวกับว่าสงสัยอะไรสักอย่าง จนกระทั่งบอสถามว่ามีอะไรหรือเปล่ามิ้นจึงตอบกลับมาแค่ว่าเหมือนหน้าคุ้นๆราวกับว่าเคยเจอกันที่ไหน ซึ่งพอมิ้นพูดแบบนั้นก็ทำเอาบอสยิ้มออกและคิดไปว่า สิ่งที่ทำเมื่อคืนมันได้ผลจริงๆแต่ถึงสิ่งที่ทำไปมันจะได้ผลบอสก็ไม่คิดที่จะทำมันอีกเพราะเมื่อไปอยู่ในโลกของความฝันมันสุ่มเสี่ยงมาก ที่ไม่ได้กลับมาในโลกความเป็นจริงอีกครั้ง